สวัสดีครับผมนะ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> ไม่น่ามันแสงเข้าอย่างนี้ไม่ได้บ้าเอ้ย นะผมสวัสดีทุกคนช่วงเช้าๆกันด้วยแล้วกันนะครับ บรรยากาศมันช่างดีซะเหลือเกินนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะขับ ปานเจริญการช่างนะทุกคนนะ วันนี้ไม่ได้ขับเจ้าช้างนะแต่ส่วนตัวชอบเจ้าช้างนะทุกคนนะ <laughs> วันนี้ขับปานเจริญการช่างนะไปเดี๋ยวรู้สึกว่านาแปลงนี้จะบั๊กนะทุกคนนะ <laughs> โอ้ยกูสับปลูกอย่างดีโอ้โหบั๊กเจ้ยนะมันข้าวไม่ขึ้นเลยครับ นะข้าวติดตายเลยนะทุกคนนะ <laughs> โอ้ยตายซาร่านะทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้เราขับปานเจริญการช่างไปเกี่ยวแปลงนู้นให้มันเสร็จก่อนแล้วกันนะทุกคนนะครับผมก็เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องกันเลยก็จะมืดๆนิดนึงนะเดี๋ยวกำลังเวลามันก็จะเดินเดี๋ยวเร่งเวลาให้มันมืดนะครับทุกคนนะมันมืดนะครับผมนะ ไปเดี๋ยวลุยกันเลยครับผมนะครับ ไป เดี๋ยวผมจะไปเกี่ยวแปลงนู้นก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ คนดีๆเขาไม่วิ่งทางดีกันหรอกนะทุกคนนะ คนดีๆเขาไม่วิ่งทางดีกันหรอกเขาวิ่งทางแบบนี้นะครับทุกคน เขาวิ่งทางแบบนี้กันนะครับนี่ ต้องพ่อดุคนนี้ ไป รู้แล้วแปลงนู้นที่เจ้าช้างเกี่ยวงวดที่แล้วอ่ะนะครับทุกคน งวดอะไรอะงวดอันงวดนั้นมันงวดเลขไอ้บ้า งวดหวยนะทุกคน โอ้โหจะขึ้นคะนานแล้วทุกคนนะ โชว์ความแรงให้ทุกคนได้ดูนะครับทุกคนแม่ไม่แรงเราซะเลยครับทุกคน โอ้อะไรวะเนี่ย อืบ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 กว่าจะขึ้นได้ใจจะขาดนี่ครับผมขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว โอเคนะผมนะ แล้วใครมันทักมาเลยโหเดี๋ยว ไปกันแล้วผมนะ ไปเลยครับผมไปเลยครับนี่เดี๋ยวเรามาเกี่ยวแปลงนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะครับผม แปลงนี้นะครับที่เจ้าช้างเกี่ยวไม่เสร็จนะทุกคนนะ แป๊บเราเริ่มกันเลยนะครับผมนะ ไปกันแล้วผม ใครทักหมาวะนี่โอ้ โห ไปเลยครับผมไปเลยครับ สบายสบายชิวๆนะทุกคนนะนี่ก็ว่ากันไปนะครับผมนะก็ว่ากันไปนะครับนี่ เดี๋ยวเกี่ยวไปเลยตอนนั้นเจ้าช้างมันเต็มก่อนไงมันเต็มอุ้มก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ มันเต็มอุ้มก่อนนะครับ โอเคนะครับผมไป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  แวบโอเคปุ๊บนี่ สบายสบายชิวๆแป๊บเดียวครับมาแป๊บเดียวเดี๋ยวผมจะไปเกี่ยวแปลงที่เจ้าช้างเกี่ยวแล้วกันนะทุกคนนะครับเดี๋ยวจะไปเกี่ยวแปลงที่เจ้าช้างเกี่ยวแล้วครับผม ไปแล้วครับผมโอ้โหเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ไปแล้วครับผม รู้สึกว่านามันจะบั๊กนะเดี๋ยวผมจะเร่ง speed เวลาหลายๆคืนเลยอันนี้ผมเร่งไป2 คืนแล้วแม่งนายังเหมือนเดิมนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะเร่ง speed หลายๆคืนอยู่เพราะว่านามันไอเนี่ย มันไม่โตสักทีอ่ะทุกคนนะครับ ทำไมมันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับทุกคนนะ <laughs> เป็นอะไรของมันนะครับแหมให้ตายแต่ซาร่าโอ้โห ไปเลยครับแบบ สบายสบายชิวๆนะครับผม ไปเลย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  แวบนี่ต้องพ่อหนุ่มคนนี้ เสร็จแล้วโอ้โหเร็วชิบหายเลยทุกคนนะครับ แวบหมุนอย่างเร็วอะทุกคน โอ้โหเกี่ยวแบบนี้ คนอัดฟางนี่ ไอ้ท้อตายทุกคน <laughs> เละเทะไปหมดเลยนะครับแหม เละเทะเลยนะครับทุกคน <laughs> เกี่ยวแบบนี้นะครับ ไปกันเลยอ๋อจวดเลยครับผม มันเขียนว่าอะไรวะเนี่ย เนี่ยคนดีๆเขาไม่ไปกันหรอกครับทางดีๆเขาลงนากันนะทุกคน เขาลงคันนากันโอ้โหนากระแทกดังปักเลยนะทุกคน ไปครับผมเดี๋ยวผมจะไปเกี่ยวแปลงนู้นนะครับทุกคนครับไปกันเลยครับผมไปกันเลย โอ้โห เสียงแต่สุดยอดจริงเลยครับ ไปเลยครับผม อย่าคว่ำนะลูกพี่นะอย่าคว่ำนะ ไปเลยครับผมไปเลยครับนี่ต้องพ่อหนุ่มคนนี้นะทุกคน โอเคครับผมก็มาทางนี้เลยครับ ทางที่เจ้าช้างไปนั่นแหละทุกคนนะครับ เดี๋ยวดูสลับกันไปนะทุกคนนะเจ้าช้างกับปานเจริญการช่างนะครับนี่ โอ้ยรถดำยังไม่เอาออกเลยนี่หว่าทางนี้ต้องค่อยๆไปนิดนึงมันแคบนะทุกคนนะ แคบมากนะครับ แต่ก็ไปได้อยู่นะไม่เป็นไร แคบจิ้มหายเลย ขยับโลกน้อย ขยับโลกน้อยลูกพี่โอ้โหให้ตายเดี๋ยวซาร่า ไปครับผม เดี๋ยวไปใส่เจ้าช้างนะทุกคนนะ นี่ผมจะเอามาใส่เจ้าช้างนะครับ เจ้าช้างไวไฟนะทุกคนนะ อุ้ยล้อจมเลยว่ะ เดี๋ยวเอาข้าวใส่ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ ปึ๊บโอเค ปึ๊บนี่เอาข้าวใส่ก่อนแล้วกันนะครับ ข้าวใส่ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ โอเค ไปครับผมนะเดี๋ยวเราไปขับปานเจริญการช่างมาเกี่ยวแปลงนี้แล้วก็ข้ามไปเกี่ยวแปลงนู้นด้วยแล้วกันนะทุกคนนะครับผม โอเคนะครับโอเคนะครับโย่ ไปยากที่หายเลย ไปครับผม ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยครับผมเกี่ยวแปลงนี้เลยแล้วกันนะครับนี่เข้าชนิดเดียวกันนะทุกคนนะ เข้า อันเดียวกันนะครับนี่ ไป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  นี่ <laughs> โอ้แท็กมีสีแดงเลยนะทุกคนนะ สุดยอดไปเลยนะครับ โอ้สูงมันสูงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย รู้สึกว่านะครับทุกคน สูงมากนะครับ เนี่ยผมรู้สึกว่านามันบั๊กนะทุกคนเพราะว่ามันผมเกี่ยวไปมันไม่นี่อ่ะ เอ้ยผมเร่งเวลาแล้วข้าวมันไม่โตเดี๋ยวผมลองเร่งดูใหม่อีกทีแล้วกันนะทุกคนนะ <laughs> ผมเร่งเวลาแล้วมันข้าวมันไม่โตเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคน โอ้ไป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 เอ้ยรู้สึกว่าคันนี้จะสูงกว่า ไอ้เจ้าช้างไฟแล้วนะ ดูแบบดูสลับกันไปนะทุกคนนะดูสลับกันไปนะจะได้ไม่เบื่อนะครับ เนี่ยดูเจ้าช้างบ้างดูปานเจริญการช่าง ปอเจริญการช่างบ้างนะครับผมนะ โอเค ไปเลยครับผมไปเลยครับไปเลยครับ เนี่ยดูรถสวยๆนะทุกคนนะนี่นะครับ ไปเลยครับผมไปเลยครับนี่ สบายสบายชิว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 นะทุกคน แป๊บนี่ ต้องพ่อหนุ่มคนนี้นะครับนี่ พ่อหนุ่มคนไหนล่ะบ้า เดี๋ยว หมุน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 เลยนะครับทุกคนครับนี่ ข้าวมันหนาตึ๊บเลยนะครับทุกคนดูข้างบนเนี่ยหนาตึ๊บเลยนะครับ สุดยอดไปเลยนะ เอ๊ะแต่รู้สึกว่าเราจะ เกี่ยวผิดทางนะเนี่ยทุกคน โอ้ไปชนเขาโอ้โห ชนพวกเดียวกันเชยอะไรวะเนี่ย เอ๊ะทำไมตรงนี้เป็นร่องวะร่องหาหนูเลยเนี่ยฮะ ใช่ร่องหาหนูไหมเนี่ยพี่ ไปครับผมไปครับไปครับไปครับ คลิปนี้เกี่ยวปานเจริญการช่างนะทุกคนนะ ปานเจริญการช่างนะครับ โอเค โอ้เดี๋ยวโอ้ยเกี่ยวด้วยเหยียบด้วย เกี่ยวด้วยเหยียบด้วยทุกคนเนี่ยเป็นไงอ่ะดีไหมล่ะดีไหมล่ะทุกคน เกี่ยวด้วยเหยียบด้วยนะครับไปไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมนะ เกี่ยวให้หมดครับผมเกี่ยวให้หมดนะครับ แล้วก็มาเกี่ยวตรงนี้อีกนะครับผม เกี่ยวตรงนี้อีกนะครับนี่นะครับผม นี่ทำไมเราไม่ปิดวะ <laughs> นี่มันต้องเกี่ยวทางนี้นะครับทุกคนนะมันต้องเกี่ยวทางนี้นะครับ ตวดไปเลยตวดไปเลยตวดไปเลย แหมค่อยๆเก็บนะผมค่อยๆเก็บไปแล้วกันนะครับ ตืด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  เนี่ยผมคิดว่านานบักเนี่ยผมปลูกไปแล้วนะข้าวเนี่ย มันไม่ขึ้นอ่ะทำไมวะเนี่ย โอ้ข้าวไม่ขึ้นเฉยเลยอะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย ดูครับไปแล้วผมไปแล้วครับ ค่อยๆเกี่ยวไปนะทุกคนนะ มีหนูหรือเปล่าเนี่ย มีหนูไหมเนี่ยลูกพี่เฮ้ย มีหนูตีให้เข็ดเลยนะทุกคน <laughs> ตีหนูนะตีหนูปากแดงนะทุกคนนะนี่ ไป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 เดี๋ยวลงแปลงต่อไปเลยแล้วกันนะครับแปลงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลงแปลงนี้เลยแล้วกันนะทุกคนนะอันนี้นาน้ำนะทุกคนนะนาน้ำโอ เค โว้ย โอ้เนี่ยมันไอเนี่ย โอ้โหมันเป็นอะไรของมันวะเนี่ยมันเกี่ยวไม่ได้นะเนี่ยไอ้มันไม่ขึ้นนะทุกคน <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันไม่ขึ้นนะ แปลกใจเหมือนกันนะเนี่ยทำไมมันไม่ขึ้นวะเนี่ย ผมงงเหมือนกันนะทุกคน <laughs> ผมก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองเร่งเวลาดูใหม่อีกทีนะทุกคนนะ โอ้ทำไมมันไม่ขึ้นก็ไม่รู้นะครับเราก็เกี่ยวที่มันเหลืองไปก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ เกี่ยวที่มันเหลืองไปก่อนแล้วกันนะครับ เอาตรงนี้ก็ไม่ขึ้นอีกโอ้โห โอ้โหดูดิเป็นแถวตรงเลยนะทุกคนนะ เกี่ยวที่มันเหลืองไปก่อนนะครับ นี่อันไหนเหลืองเราก็เกี่ยวไปก่อนอันนี้มันยังไม่ขึ้นเราก็ปล่อยไว้นะทุกคนนะ โอ้โหข้าวมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับมันขึ้นไม่เท่ากันนะ เดี๋ยวจะลองเร่งเวลาใหม่แล้วครับทุกคนครับลองเร่งเวลาใหม่ นู่นมีเหลืองแปลงหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับเหลือง คืองานใกล้หมดแล้วครับงานในแมปนี้นะทุกคนนะใกล้หมดแล้วนะครับ กูว่ามานี่ก็ได้นี่หว่า ปึ๊บโอเค ไปเลยครับผมไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับนี่ ปึ๊บเกี่ยวเลยครับผมเกี่ยวเลยครับเกี่ยวเลยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะทุกคนนะครับผม อยู่กับปานเจริญการช่าง ตู้พัดลมนะทุกคนนะนี่ ตู้พัดลมนะครับนี่ โอเค ไปเลยครับผมไปเลยครับนี่ ม้วนเอาม้วนเอาเลยนะคนนะม้วนเอาม้วนเอาเลยครับ โอ้จุดจวดเลยทุกคนนี่จุดจวดเลยครับโอ้จะเต็มอุ้มแล้วอ่ะ จะเต็มอุ้มแล้วนะทุกคนครับ ไปแล้วผมเราอัดได้กี่นาทีแล้วนะ13เองโอ้ไปเรื่อยๆเลยครับผมนี่ไปเรื่อยๆเลย แปลงนี้น่าจะเสร็จอยู่นะ คิดว่านะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คิดไปงั้นแหละนะทุกคนนะ เป็นน้ำด้วยนะครับแปลงนี้นาน้ำด้วยนะ นาน้ำเต็มๆเลยนะครับแปลงนี้ จวดถอยครับผมถอยมา เจอเกี่ยวไปเลยนะครับผมนะ นี่ครับเกี่ยวไปเลยครับ โอ้ข้าวหนาตึ๊บจิบหายเลย หนาดีมากครับข้าวเนี่ย โอ้โหฝุ่นกระจายครับฝุ่นกระจายครับทุกคน ข้าวแห้งมากแล้วครับเนี่ย เนี่ยเราก็เกี่ยวไปเรื่อยๆเลยนะคน ไปเรื่อยๆเลยครับไปเรื่อยๆเลยนะครับ <laughs> โอเคถอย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  ไปเลยครับผมเก็บไปเลยครับเก็บเลยครับเก็บเลยครับ หมุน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 เลยนะครับ ปึ๊บนี่เป็นไงเราก็ เกี่ยวใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยเกี่ยวมันดีนะทุกคนนะเกี่ยวมันมากครับ นี่ ยิงยาวเลยผมนะข้าวตั้งตั้งอย่างนี้โอ้โหยิงสบายเลยนะทุกคนนะ เนี่ยข้าวตั้งตั้งนะครับ เอ้ยเต็มอุ้มโอ้โหเหยียบ เดี๋ยวเราต้องไปส่งข้าวข้างนอกนะทุกคนนะต้องไปส่งข้าวนู่นเลยครับ โอ้โห เราต้องไปส่งข้าวข้างนอกนะทุกคน ไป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  โอ้ทางข้ามดีอยู่นะครับทางข้าม ไม่หลุมด้วยนะทุกคนนะ เพราะว่ารถเข้ามาไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวมันหลุมนะครับ เราต้องมาส่งข้างนอกนะครับผม ไป โอเคนะครับเรียบร้อยนะผมก็ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมก็เอาหนึ่งอุ้มไปก่อนละกันนะทุกคนนะครับเดี๋ยวมันจะเกินเวลาไปนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปต่อไป มาดูเจ้าช้างอีกเหมือนเดิมแล้วกันนะทุกคนนะนี่นะครับผม ไปครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกคนครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับ